ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณนะคะยังไงก็เป็นดวงของคุณโดยที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะเดี๋ยววันนี้พี่หมอจะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักในวันนี้ของคุณนะว่าความรักของคุณในวันนี้เป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นคุณเลือกไพ่ได้เลยว่า คุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะเป็นดวงความรักของคุณนะเลือกในใจเลยนะคะและคุณจะหลีกเลี่ยงมันไม่ได้พี่หมอบอกแล้วนะครับเข้ามาแล้วต้องดูให้จบเพราะมันเป็นดวงของคุณนะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ เรื่องความรักนะคะดวงความรักของคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะ นี่ความรักของคุณในช่วงนี้ดีช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณดีได้ไพ่สามเหรียญแปลว่าถ้าช่วงนี้คุณจะปรึกษาหรือขอความช่วยเหลืออะไรจากคนรักของคุณในช่วงนี้ถือว่ามันดีต่อใจมากก็แปลว่าคุณจะเอ่ยจะพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือคุณอยากจะวางแผนอะไรร่วมกับเขาคุณสามารถพูดได้เลยเพราะเขาจะตอบรับในข้อตกลงของคุณคุณจะกระซิบคุณจะบอกอะไรเขาเขาจะบอกว่าโอเคได้เลยอะไรเงี้ยมันดีต่อใจมากเพราะฉะนั้น ความรักของคุณในวันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับใบที่หนึ่งนะคะแล้วคุณจะได้ของรางวัลปลอบใจกับคนที่คุณรักด้วยรอคอยอะไรอยู่โดยเฉพาะเรื่องสิ่งของที่คุณอยากได้ของขวัญเขาจะมอบให้คุณนะคะสำหรับไพ่ใบที่หนึ่งผ่านไปตอนนี้มาดูไพ่ใบที่สองสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองอ่าขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยแปลว่าช่วงนี้อ่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยหมายถึงการลังเลหรือการตัดสินใจก็แปลว่าช่วงเนี้ยคุณกับแฟนอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันนะเออมีตัวเลือกเยอะหรือตัดสินใจหลายๆอย่างที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจนิดนึงเพราะว่าบางครั้งถ้าคุณตัดสินใจไม่ตรงกันหรือไม่วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยความขัดแย้งมันเกิดแน่นอนวันนี้จะไปไหนจะทำอะไรจะกินอะไรคุยกันให้ดีแม้แต่เรื่องกินคุณก็จะทะเลาะกันได้แม้แต่เรื่องสถานที่ที่จะไปถ้าไม่ตกลงกันคุณก็จะทะเลาะกันได้นะสำหรับคนเลือกไพ่ใบนี้คุณจะทำอะไรร่วมกันคุณปรึกษาคุณวางแผนกันไว้เลยเหมือนเหมือนเช้านี้จะไปวางแผนไว้เลยนะว่าจะไปไหนจะกินอะไรจะทำอะไรจะได้ไม่เกิดปัญหาความรักคุณนะถือว่าดีแต่การตัดสินใจชอบขัดแย้งกันแล้วก็เดี๋ยวเกิดปัญหาเนี่ยต้องระมัดระวังอ่าสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะความรักของใบที่สามก็คืออ้าววันนี้ดีขึ้นไพ่สองไม้เท้าหมายถึงวันนี้คุณกับแฟนอาจจะมีความรู้สึกดีเป็นพิเศษมันเหมือนแบบ เออคุยอะไรกันมันก็ไปในทางเดียวกันบางทีที่ผ่านมาอาจจะทะเลาะกันขัดแย้งแต่วันนี้มันมีความรู้สึกว่าเออความคิดเห็นมันตรงกันมันคลิกกันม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 ันแมทกันในทุกๆเรื่องอะไม่ว่าคุณจะไปไหนวันนี้มันมีความคิดเห็นที่แบบเออใจตรงกันกับคนรักของคุณอะไรเงี้ยหรือวันนี้คุณจะตัดสินใจหรือหรือซื้อของอะไรสักชิ้นแล้วมันจะต้องปรึกษากันเขาก็แบบเขาก็อยากได้คุณก็อยากได้อะไรเงี้ย อะไรหรือจะทำอะไรในวันนี้จะตกลงพูดคุยอะไรกันในวันนี้เป็นวันดีมากที่คุณจะพูดคุยหรือปรึกษาแฟนเพราะว่ามันจะมีแนวโน้มแบบ เออใจเดียวกันความคิดเห็นตรงกันตกลงไปกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะไม่เกิดความขัดแย้งไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว เนาะค่ะสำหรับพี่หมอก็เปิดไพ่ให้ครบไปแล้วสามใบสำหรับวันนี้นะคะก็ใครได้ไพ่ใบไหนพี่หมอก็ขอให้โชคดีทุกคนแหละสมหวังเรื่องความรักนะคะแล้วก็ใบไหนดีก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปใบไหนไม่ดีก็ต้องแบบว่าประคับประคองระมัดระวังก็แล้วกันเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในเรื่องความรักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่หมอน้ำหวานขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ